เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง
เจ้าเก่า
เอาแต่ละวันที่ 6 มาให้กัน ของเก่ายังบ่ทันได้ตรวจเบิดอยู่พี่น้องเด้อ เนาะ
ขายนี่อยู่เด้อ เลข 06 อะไรได้ 160 อยู่
โอ้
ออกไข่อันเลขไข่นี่
โอ้
ว่าเลขกว้างแหม
โอ้
อันนั้นผู้ขายมักตัวใด ผมว่ามัก 6006 นะ
โอ้ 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 โอ้
106 160 เนี่ย
ได้อยู่ตัวสันนี่
ได้อยู่แล้ว
ปาดโทษ
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่บ่ทันตรวจบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง
เอาเด็กน้อยนี่โอ้
เนาะ
ติดที่เบอร์ 1 เบอร์ไหน บอกเราตาม
แต่ว่างวดนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่ง
ว่าเพิ่นสิมักตัวใด
เพิ่นสิได้ตัวใด เพิ่นสิหาตัวใดมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC
ปกติเพิ่นก็สิไป มันสิมอแล้ว เพิ่นคงมาหา
ตัวใดคนถามหาหลาย ตัวใดเลขดังมาจากทางใดงวดนี้
ค่ะ
ศูนย์มาแฮงคือเก่า
ศูนย์มาอีกแล้ว
กระแสศูนย์
เออ กระแสศูนย์มันยังมาอีกอยู่ครับ
ค่ะ
กระแสศูนย์
ว่าเฉพาะบ่ยังละแหม่อยู่ได้ดีเนาะ
ในแผง
00 ยังบ่มีเลยนี่ เบิ่งตามเบิ่งอยู่นี่
ศูนย์มาอีกแม่นบ่
เอ้ย พี่น้อง
บ่แม่นเขาเจ้าตามตั้งแต่งวดที่แล้วบ่เนาะ เออ นี่เนาะ โอ้
ก็เลขตัวเก่า เลข 4004 กับ 5005 นี่
โอ้ คนหาหลาย
คนถามหาหลาย กับนี่ล่ะ กับนี่เลขพี่น้องกันนะ
ฮะ
เลข 3 เลข 4 เลข 5 เนี่ยเพิ่นเล่นกันนี่อยู่น่ะ
เลข 3 เลข 4 เลข 5
ครับ
โอ้
03 04 05 ที่มานี่ได้ก็ 08
08 ดังอยู่แล้ว
ครับ
08 03 เนาะ เพราะว่าตามที่แอดมินไปหาข่าวมา อาจารย์ทุกสำนักเพิ่นก็ประมาณนี้แหละ เนาะ
คิดว่าศูนย์นี่
เกี่ยง
เกี่ยง
มาส่องดูแผงเลยที่มาเอง
<laughs>
โอ้ แต่ว่ายังไม่ได้ดูเลย แต่ว่าบัดนี้ส่วนตัวเนี่ย งวดที่แล้วได้มา 06106 ได้พี่น้อง
ส่วนตัวผม
ฝาก FC เฮาดู
ผมมักเบิ้ลงวดนี้
เอ้า ไปสั่นเนาะบาดนี้เนาะ
ฮะ
ผมมัก 55 แต่ก็ใจอีกใจหนึ่งก็มัก 5005 อยู่ แต่มัก 55
เอ้า จังใดจะมา 55 จังใดบาดนี้
เป็นหยังที่ว่า 55
จังใดมีที่ไปที่มาบ่
ฝันว่าอันนั้นเขามาคุ้มขายที่ให้
ฮะ
ฝันว่าเขามาคุ้มขายที่ให้
คนรู้จักบ่ พูดถึงว่าในฝันนี่ บ่รู้จักเขา
บ่รู้จัก
ไม่รู้จักเขา
โอ้ เอาเป็นจังใดบอกให้พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังดู
ก็เลยคุ้มเขาเจ้าว่าเอาเลขคู่นี่ล่ะ คนบ่ขี้ คนมันงาม คนมันอันนี้ว่าซั่น ผมก็เลยไปต่อเขาเจ้าว่า อันน่ะ 1,650,000 อันนี้ซะว่าซั่น เอามันตก เอามันลงห้าเบิดโลดว่าซั่น ผมก็เลยวาจั่งซี้ เออ ครับ 1,600,000
1655
เอา
1655
16แล้วก็ช่องแอดแล้ว16
แอดมินเชียร์ว่าหันกับฝันว่าได้ 750,000
แม่นออกอีหลีเนาะ
ก็705 เอาเยอะก็พอได้อยู่ดิ
แม่น อืม
นะ
เออ
แต่ว่าอันนี้
700,000 อันนี้ผู้นี้ฝันเด้อเด้อพ่อค้า
เออ แต่อันนี้นะอันที่ผมมักนี่นะเพราะว่างวดแล้วเนี่ยผมมักเลข6006เนาะ
พ่อค้า
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
ครับงวดแล้วเนี่ย
อ
อืม
แต่มันก็ไปเป็นเลขท้ายสามตัว
ืม
ค่ะ
ก็โชคดีไปที่ว่าอันนั้นอยู่
ครับ
อืม
ตอนก่อนนี่มักหาว่าติ
ครับมัก55มัก55มัก 0 055 055
โอ้ คือว่าท่านได้ยินผู้ใดมาเนาะหาเนาะได้ยิน
เออ
มา
พ่อค้านี่แหละเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาเหนือเมฆ
มักนำเพิ่นบ่
เพิ่นฝันเนาะเพิ่นฝันเนาะพี่น้อง
โอ้เพิ่นฝัน
ครับ
1655
ครับ
โอ้
โอ
ราคาที่ดิน
้ ราคาที่
หรือว่าจะได้ไปซื้ออีหลีเนาะ
เออ
ว่าได้ไปซื้ออีหลีบ่หรอว่า
เอาพี่น้องเอ้ยตามนี่ละตามที่เพิ่นไปมาเพิ่นฝันเนาะเพิ่นมาออกสู่ฟังผู้ใดมักนำเพิ่นว่าได้มานำเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
เลขกระแส
มีเลขดังบ่เลขดังเลขกระแสเฮกเลขฮิตเลขฮอตบ่
เออ เขาถามหา
เลขจะนี่
สำคัญสำคัญคือจังว่าหั่นเลขพุ่มพวงเขาวะ
ครับ
เออ
เนาะ
ครับแต่ก็เลข03นี่เพิ่นก็อันน่ะตามเลขพระราชินีอยู่ยังอยู่
งวดนี้ โอ้
ครับ
ยังฮอตอยู่
ครับยังฮอตอยู่3มิถุนาที่ว่า
โอ้
ค่ะ
วันไข่วันประสูติเพิ่นไหม
โอ
โอ้วันที่3ว่าหั่น
้ คนตามตัวนี้
คนยังตามอยู่
อืม
อายุเท่าไหร่เหรอว่าติ
อายุ43 44บ่ครับ
โอ้ก็เลยว่าเป็นเด็กพี่น้องกันนะ
3 4 14
ครับ
อืม
34433
ครับ
โอ
อืม
เฮาเป็นเลขพี่น้อง
้เข้าใจเข้าใจบาดนี้
อืม
ว่ามันมาคู่เลขมันมาเลขพี่น้อง
อืม
อืม
แต่ว่าบาดนี้ส่วนตัวแอดมินเด้อ
ส่วนตัวทางช่อง
เออนี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นสิมาหาแบบโค้งสุดท้าย
ก็เว้าเรื่องตัวเลขกันสู่กันฟังนะพี่น้องเด้อ
แม่ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
แต่ส่วนตัวแอดมินบ่ได้ฝันดอก
ยังบ่ได้ฝันไหมแอดก็บ่ได้ฝันอยู่
บ่ได้ฝันก่อนบ่ได้ฝัน ผู้นำก็บ่ได้มาบอก <laughs> มาบอกกัน102ก็นำเอาสัตว์เนี่ย0220ก็00 น่ะ
เออ เออ
เนาะแต่งวดนี้ได้บ้านเลขที่ใหม่พี่น้อง
แม่นหลังที่เฮานั่งอยู่กับผู้ขายอยู่
หลังนี่ละ
อืม
ไปขอ
ไป
บ้านเลขที่ใหม่เป็นก็สำคัญนี่ครับ
เพิ่น
เออ
บ่มันบ่แม่นซั่น
บ่แล้ว
เฮียนหลังนี้
อืม
อืม
ไปซื้อมาแต่ที่แรก
ค่ะ
ครับ
หมายเลขโฉนดนี่3ตัวเลย
สามตัวแตก
โอ้นี่
หมายเลขโฉนดนะ
ออกตรงๆ
แต่ว่าบ่เผยแผ่ผู้ใดฟังอักเอา
เออ
ครับ
เพิ่นเคยให้โชค
<laughs>
บาดนี้ก็เพิ่งไปขอมานี่
ขอวันที่17
ขอวันที่17ไปได้บ้านเลขที่มาเดี๋ยวแต่อำเภอมันสิให้เนาะ
ครับ
ผัดได้มา783
783ค่ะหาบัดนี้พ่อค้าหามา
783พี่น้อง
มีไหมในแผงดูสิเพิ่นสิหยิบได้พี่น้องสิได้
บ่แน่คือกัน
ค่ะ
3
เพราะว่าซื้อใหม่เพิ่นเคยให้โชคเด้
โอ้
ใบโฉนดนะ
783นะคะ783
เพิ่นเคยให้โชคเนาะ
783
บ้านนี้ได้บ้านเลขที่ใหม่ ก็เลยว่าสิเอาขอโชคนำเพิ่น ก็เลยต้องหาเลยบาดนี้
783
สำหรับเลขตัวนี้พี่น้อง ส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ มักบ่มักพิจารณาเบิ่ง 783 8338 ก็ว่า
เพราะว่าเพิ่นเคยให้โชคอยู่แล้ว
เพิ่นเคยให้โชคก็สิว่าซั่นนะ บ่แม่นว่าตั้ง บ่แม่นว่าจะหาเรื่องซื้อเด้ เออ เพราะว่าทางช่องก็ไปหาแนวทางมาก็ซื้อสุดโตนั่นแหละ เพียงว่าสิหนักตัวใด เบาตัวใด ซื้อพอได้ทำบุญนำเพิ่น แล้วพี่น้องเด้อ แต่ส่วนตัวก็คือ
783 783 ยังไม่อีกอยู่นี่ บ่ได้แกะกล่องอยู่นี่
เอามาใหม่ๆๆ
เอามาใหม่
ยังอุ่นๆอยู่
783 พี่น้อง
อุ่นๆอยู่
นะคะ ก็เลยสิหาเสี่ยงไว้
เอาตรงๆเลยแหละ คือว่าแอดมินคือว่าสิเอาตรงๆเลยดิ
ค่ะ 783
หรือว่าผู้ใดมัก 78 อ้ายน้องคือกันที่นี่ก็ได้
ได้บ่
เนาะ 78 หรือ 78 73 เนาะ 83 เอาอยู่ในนี้ละนะ มักจังซี่ มักตัวนี้สำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่ทันได้ฝัน
ยังไม่ฝันแต่ว่าหยิบทะเบียนบ้าน
เพราะว่าคิดว่าได้แล้วล่ะ
โอ้ ได้แล้วบ่มาให้
ก็เลยบ่ต้องฝันยากเด้ สำหรับงวดนี้พี่น้อง เอาแคนๆรถเฮา
ค่ะ
เอา FC ผู้ใดติดตามเนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ฝากไว้ มักส่วนตัวของแอดมิน
783
เอาแคปหน้าจอชัดๆครับ
ค่ะ
783 เด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเลขที่ใหม่ก็คือซ้ำกับได้ครับ ป้ายรถทะเบียนใหม่นะครับ
เออ
เพราะว่าคือรถนี่แหละ ออกรถมาบ่ทันได้ ป้ายเพิ่นซื้อลูกกุญแจเพิ่นก็ถืก เพิ่นได้ป้ายมาเพิ่นก็ถืกเด้ครับ
เออ
อันนี้เพิ่นมาซื้อหลักโฉนดเพิ่นก็ได้เนาะ
เออ
นี่ครับ บางทีเพิ่นได้บ้านเลขที่เพิ่นได้
เอฟซีเฮา มาไม่มาไม่รู้ แต่ว่าแอดก็สิซื้อไว้เพราะว่า
เจ้าที่เจ้า
บ่แม่นว่าสิได้ไปขอดูๆเนาะ
เออ ไปขอเทื่อเดียวเท่านั้นดิพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปขอซุงวดดิ
บ่แล้ว
บ่แม่นว่า
ยับออกไปเห็นอีก
วันนี้แต่งวันหน้าก็ขออีก
เออ บ่แม่นซั่นเด้เจ เออ ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเด้อพี่น้อง ไปขอทางอำเภอเพิ่นเนาะ ก็เลย
แต่ว่าผู้ใดที่ติดตามแอดก็แจ้งไปหลายมื้อแล้วแหละ เนาะ สำหรับ
แจ้งไปหลายมื้อ
783 แต่บ่ได้ฝันเกี่ยว
คือบ่ได้ฝันเกี่ยว
เนาะ เพื่อมันเป็นเลขมงคลนำโชคเนาะ มาให้เนาะ
เพราะเพิ่นเคยให้
แม่นค่ะ
มาเลขโฉนดเอามางวดแรกก็ให้
ตรงเลยนะคะเนาะ
ตรงๆเลยเนาะ
เอา
พิจารณา เหมาให้เกลี้ยงได้พี่น้อง
เหมาให้เกลี้ยง
เออ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนนะ
เออ
มาเบิ่งดู
เหมาให้เกลี้ยงเนาะพี่น้อง เลขเกี่ยวแก่กับอยู่ในบ้านเลขที่
ค่ะ
ก็คือสิเอาให้เรียบ
ค่ะ
อย่าให้พลาด
เกี่ยวกับที่แอดยกขึ้นเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางนะคะ
383 38 73 37พี่น้อง
อ่ะ มันอยู่ในนี้มันบ่มี 7 มันบ่มี783ถ้ามีแอดก็จะเอาพ่อค้าเพิ่นบ่มี
อยู่ในนี้เท่านั้น อ่า อืม
หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้อยากสิเสี่ยงนำแอดก็แล้วแต่
อืม อ่า
ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
อืม
แต่ บ่แน่เดิหาพี่น้อง FC เฮา
โชคมานำกัน
โชคมานำกัน ที่ติดตามทางช่องเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับผมเนาะ
เอา ค่ะ
เป็นเลขส่วนตัว เนาะ
แต่ว่า
มัน
ของพ่อค้านี่ต่างหากล่ะของพ่อค้ายังก็เอาย้ำ
ของพ่อค้านี่มัก
FC เฮาดูสุดท้ายแล้ว
พ่อค้าก็มากันนะ55กับ 50ครับ
55 50
อ่า
50 05 55 นะครับ
วันที่แล้ว
อ่า
วันที่แล้วกับมัน
มี เลขกันนะอยู่กันนะซ้ำว่าสองตัวนะครับมี5กับ0นะ
เออเอา
ครับ
ผู้ใดมักนำมาพ่อค้า
50 05 55
พ่อค้ากับ กระจัดไปเนาะค่ะเนาะ
อ่า มักนำก็จัดไปอย่าพลาดนะพี่น้องเด้อฝากไว้สำหรับคลิปนี้
เอาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันนะครับเด้อ
ค่ะ
แต่ว่ามันเบอร์
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ลุงครับผมนะกดผิด
ับ
แอด
เอาครับผม มาจากไหนก่อน
พ่อค้าเพิ่นทักแม่มาหาเองมาคือบ่เบิ่งรหัสบ้านให้แน่ว่าซั่น
หลังกล้องพี่น้อง
เออล้างกล้อง
แล้วก็
หลังจากปิดไปแล้วเอ้า
ปิดไปแล้วพ่อค้าเพิ่นก็ จังไหนจังมาว่าเอารหัสบ้านแน่ว่าซั่น
เขาเจ้าว่าเอารหัส
เพราะ ว่ามันสำคัญอยู่ที่รหัสบ้าน
เออรหัสบ้านพร้อม
คืออันน่ะรหัสไปรษณีย์เฮานี่ล่ะรหัสไปรษณีย์หยังเขาส่งของส่งนี่ถึงเลขบ้านเฮาก็มีรหัสคือกัน
อืม อ่า
เออก็ ให้รหัสผิดส่งผิดที่กันเลยเจ้
ครับ
โอ้พี่น้องรหัสเด้ออย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
บัดที่ว่าโอ้ซื้อแต่บ้านเลขที่บัดรหัสบ้านแล้วบ่เอา
657 นะคะ657เด้อค่ะเด้อ
รหัสบ้านพร้อมพี่น้องเด้อ
แอดเขียนให้แล้ว
เอา
นะคะ
บ้านเป็นนะครับบ้านมาเอง
657เด้อค่ะเด้อ
อย่าลืมอย่าลืมพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
657พร้อม
ค่ะ
เนาะแต่บ้านเลขที่
รู้ไหน
ค่ะ
783เอาฝากไว้อย่าพลาด
ค่ะ ค่ะ
อย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับ ตัวนี้เป็นแนวทางฝากไว้สำหรับ
ค่ะ
เออเราไปบอก
งวดวันที่ 1นะพี่น้องเด้อ
นี่มันเปีย
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีชัยขั้นมักนำทางช่องกะ
ต่างครับเปียมัน
เด่นตัวนี้แต่ขั้นมักนำอาจารย์ต่างๆกะ
ค่ะ อ่า
เบอร์ยังว่าเบอร์
แล้วแต่
ค่ะ
คิดเบอร์ไม่ออก
นะเพราะทางช่องไปหาแนวทาง มาฝากท่านเด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวก็คือตัวนี้เท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ